อ่านว่าไงมั่ง อ่านว่าไงครับ แม่วัว กินหญ้าที่หนองน้ำ แม่วัวบังเอิญเหยียบลูกอึ่งอ่างตายไปหลายตัว ใช่ไหม ลูกอึ่งอ่างตัวที่เหลือ ก็กลับไปฟ้องแม่อึ่งอ่าง ว่าแม่วัวเหยียบลูกอึ่งอ่างตาย แม่วัวก็ถามว่า แม่อึ่งอ่างก็ถามว่า แม่วัวตัวใหญ่เท่านี้ไหมลูก ลูกก็บอกว่า ตัวใหญ่กว่านี้จ้ะแม่ใช่ไหม แม่อ่างก็เลยโมโห พองตัว จนท้องระเบิดแตกปุ้ง ตายเลยใช่ไหมครับ ใช่ไหมลูก ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับอ่านให้ป้าฟังดิ ต้องอ่านให้ป้าฟังชี่ ไหม อ่านให้ป้าฟัง อ่านชื่อไงลูกอ่านชื่อเอ๊ะ ใช้ทั้งมือทั้งตีนอ่านเลยจ้าจบจบ ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมครับ อ่านชื่อนะ อ่านชื่อให้ป้าฟัง อ่านนิทานให้ป้าฟังจิ โอ้ย